หนูติด BALAC จุฬาค่ะ แล้วก็ Luxury Brand Management ที่ศิลปากร International College คลาสเรียนของหนูคุณครูเขาแบบใจดีอะค่ะ แล้วก็แบบ no judgment แล้วก็เขามีเทคนิคเยอะที่จะแบบช่วยให้เราเหมือนแบบปรับมุมมองให้ตรงกับข้อสอบที่เราจะทำ หนูชื่อ Opera อายุ สิบแปด หนูเรียนที่ Astor International School ค่ะ หนูคิดว่าพอหนูแบบศึกษาหาข้อมูลดูแล้วค่ะ จากพวกคณะอื่นๆที่หนูมีแบบ consider ด้วย คิดว่า BALAC มันแบบตรงกับความสนใจ แล้วก็สิ่งที่หนูอยากเรียนมากที่สุด หนูก็คิดว่าถ้าหนูแบบได้เรียนอะไรที่หนูสนใจหนูอาจจะทำได้แบบดีมากๆ เพราะว่าหนูแบบมี passion ค่ะ หนูอยากเป็น film critic ค่ะ หนูอยากแบบดูหนังแล้วก็วิจารณ์หนัง ดีใจมาก หนูถ่ายวิดีโอ reaction หนูไว้ด้วย หนูก็แบบกรี๊ดแล้วก็เหมือนแบบร้องไห้นิดนึง หนูก็หาข้อมูลเกี่ยวกับคณะให้มากขึ้นนะคะ หนูคิดว่าการที่เรารู้ว่าคณะเรียนอะไรแล้วก็สอนอะไรเป็นแบบสิ่งที่จำเป็นนะคะ แล้วเวลาที่เหมือนเราไปสัมภาษณ์เราก็จะสามารถตอบได้ดีแล้วรู้แบบอย่างแน่ๆจริงๆว่าเราอยากเข้าแล้วก็สนใจในคณะนี้ ของศิลปากรหนูติด Luxury Brand Management ค่ะ แล้วก็ยื่นคะแนน SAT แล้วก็ IELTS ค่ะ หนูติด BALAC จุฬาแล้วก็ใช้คะแนน SAT แล้วก็ IELTS เหมือนกันค่ะ แปดค่ะ หนูได้รวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ เป็นทาง Instagram อะค่ะ แล้วก็เวลาแบบ search Google ว่าแบบเรียนที่ไหนดี The Planner ก็จะขึ้นมาเป็นลำดับแรก มีแบบคนแนะนำมาว่าที่นี่เขาแบบดังเรื่อง SAT แล้วก็พวก A-Levels ด้วย ของคอนเทนต์นะคะก็จะเป็นแบบเรียนตั้งแต่เริ่มแบบเจาะลึกอะค่ะ เป็น paper ก็จะเป็นเน้นแบบทำพวก paper แล้วก็ fast track จะเป็นแบบสำหรับอยากได้แบบเร็วรวบรัดแล้วหนูคิดว่าแบบ fast track ดีเพราะว่ามันแบบกระชับแล้วก็ทำให้เราเตรียมพร้อมได้ในเวลาที่แบบไม่ได้เยอะมากด้วยค่ะ private ทำให้ครูเขาใกล้ชิดกับเรามากกว่า แล้วก็เหมือนแบบดูแลเราได้ดีมากกว่าเกี่ยวกับเรื่องที่เราอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าไม่ถนัดอะค่ะคลาสเรียนของหนูคุณครูเขาแบบใจดีอะค่ะ แล้วก็ no judgment แล้วก็เขามีเทคนิคเยอะที่จะแบบช่วยให้เราเหมือนแบบปรับมุมมองให้ตรงกับข้อสอบที่เราจะทำพี่แอดมินเขาใจดีอะค่ะ แล้วเขาก็แบบมี good vibes มากๆ แล้วก็เหมือนช่วยหนูทุกครั้งที่หนูมีปัญหาขัดข้องหรือว่ามีอะไรที่สงสัยอะค่ะ เขาก็ตอบคำถามให้หนูได้หมดเลย บางทีหนูก็แบบไม่ว่างแล้วหนูก็บอกพี่แอดมินนะพี่แอดมินเขาก็ช่วยจัดตารางให้มันลงตัวได้ทุกครั้ง แล้วก็หนูก็มาเรียนได้แบบไม่ได้กระทบอย่างอื่นนะคะ ก็ใครที่สนใจเรียน SAT นะคะ ก็มาเรียนที่ The Planner ได้คุณครูเขาใจดีแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเราตลอด with no judgment ค่ะ